สวัสดีครับโบส Master Tire ครับ วันนี้ลูกค้าให้โจทย์มาหนึ่งโปรเจกต์ครับผมกับ D-Max V-Cross สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าต้องการจัดทรง Offroad camping นะครับ เอาไปใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันว่า V-Cross สองพันยี่สิบ คันนี้ ทางร้านเราจัดทรงแบบไหนให้ลูกค้านะครับ เรามาชมรายการสินค้าที่ใช้ในคันนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า D-Max สองพันยี่สิบ คันนี้เนี่ยเลือกรายการสินค้าอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ล้อยางก่อนเลย คันนี้ลูกค้าให้โจทย์มาว่าต้องการจัดทรงเป็น Offroad สไตล์แคมปิ้งนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับผมกับลายล้อ Evo Cross นะครับ จากค่าย K-Speed มาตรฐานการผลิตจากไทยอลลอยครับผม สิบหกคูณแปด อี พี สิบ สี Dark Grey นะฮะ ประกบกับยาง King of All Terrain บี เอฟ Goodrich นะครับผมเบอร์ สองหกห้า เจ็ดห้า หก ครับผม มาดูในส่วนของระบบช่วงล่างกันบ้างนะครับ คันนี้ผมแนะนำลูกค้าจัดทรงนะครับ คือเรายกแต่ด้านหน้า ต้องบอกก่อนว่า D-Max สองพันยี่สิบ เนี่ย พื้นฐานรถเดิมเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจะเตี้ยกว่าหลังอยู่ สอง นิ้วเลยนะครับ เราแนะนำว่าลูกค้ายกด้านหน้าอัพขึ้นสักนิ้วครึ่งพอนะครับ แล้วก็บวกกับความสูงยาง เจ็ดสิบห้า ไปอีกครึ่งนิ้วนะครับ ก็จะได้เป็น สอง ทรงสวยกำลังดี หน้าดูไม่ทิ่มจนเกินไปนะครับ ตูดไม่ลอยนะครับ ในส่วนของระบบโช้คเนี่ยเราก็เลือกใช้เป็น Profender Sub Tank ปรับ แปด นะครับ ด้านหลังเป็นรุ่น Piggyback นะครับ ตัวแท้งจะติดอยู่ที่โช้คเลยนะฮะ แล้วก็ปีกนก Profender นะครับ Upper Control Arm นะครับ ช่วยให้การตั้งศูนย์เข้าที่ได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ลดการรั้งตัวของช่วงล่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันในการของในส่วนของการติดตั้งต่อนะครับ ว่าหลังจากจัดทรงออกมาแล้วเนี่ย จะสวยขนาดไหนครับ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการจัดทรงเจ้า D-Max V-Cross สองพันยี่สิบ นะครับ จัดทรง Off-Road สไตล์แคมปิ้งนะครับ ตามโจทย์ที่ลูกค้าให้มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากติดตั้งชุดล้อยางและชุดระบบช่วงล่างเข้าไปแล้วเนี่ย ทรงรถจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่เราเกริ่นไปต้นคลิป ก็ในส่วนของล้อก็เป็นขอบ สิบหก นิ้วยาง สองหกห้า เจ็ดห้า หก นะครับ ตามโจทย์ที่ลูกค้าให้มานะครับ และในส่วนของความสูงรถเนี่ยเราอัพด้านหน้าขึ้นแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว แต่ด้านหลังเนี่ยเราใช้เป็นความสูง standard นะครับ แต่แค่ดัดเปิดปลายแหนบเพื่อให้มีระยะการทำงานของแหนบลดแรงดีดแรงเด้งนะครับ ตามสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับ ปกติแล้วอย่างที่ผมบอกไป D-Max สองพันยี่สิบ เนี่ยหน้าด้านหน้าเนี่ยจะทิ่มกว่าด้านหลังอยู่ประมาณ สอง นิ้ว จริงๆแล้วเรายกแต่ด้านหน้าเนี่ยก็จะได้ทรงรถที่ดูสวยงามลงตัวแล้วนะครับ และที่สำคัญไม่แข็งจนเกินไปด้วยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ฝากผลงานคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม หากท่านใดสนใจในการจัดทรง D-Max สองพันยี่สิบ สไตล์นี้นะครับ ก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ